บรรยากาศ เหมือนอย่างก็อยู่ มุมนี้น่าถ่ายรูป เห็นเต็มตัวว่า ไปดีกว่า ยังไม่ถึงจุดหมายสักทีแวะถ่ายรูปนี่นั่นน่ะ เหมือนอย่างก็อยู่ญี่ปุ่น
เหมือน
ยังไม่ถึงสักทีนะครับเลยมา เที่ยวโบสถ์ก่อนเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดเช็คอินที่สวยมากก็เลยมาลองดูก่อนไปแล้วทำเลย ยังมีจุดชมวิวเอ้ยจุดถ่ายรูปที่สวยมากกว่านี้อีกเนี่ยเดี๋ยวลองไปดู โอ้เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปมาก ต้นหญ้ากว้างมากเลย ไปซับพลังเต็มที่แล้วไปที่พักกันสักทีเถอะ มีพนักงานต้อนรับด้วย มีเอง <laughs> โอ้ โอ้โห อันนี้ห้องอะไรนะเน Natural
Natural Home
ห้อง Natural Home พันเก้าร้อยสำหรับสองคนก็โอเคนะ
จองผ่าน Agoda นะคะพันเก้าร้อย
พันเก้าร้อยบาท ห้องนี้เราจองผ่าน Agoda นะ ไหนไปดูห้องน้ำนี่เป็นไง โอ้โห ห้องน้ำแบบว่าธรรมชาติใกล้ชิดธรรมชาติอีกแล้ว เอาดอก
แบบเอาดอก
ดูดิ เย่ ขนาดยืนยังเท่เท่ไหม เดี๋ยวไปดูโซนกินอาหารดีกว่าโทรสั่งจองมาจากห้องแล้วนะ
ยัง
ว่าเดี๋ยวเขาให้มาหาที่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ดูดิ ถ่ายบรรยากาศตรงนี้ โอ้ดูวิวดิ
โอ้
เห็นไหม
สวยจัง
มีที่นั่งเล่นตรงนี้ด้วย แล้วตรงนั้นก็เป็นชิงช้าลงไปเล่นน้ำได้เลย ฮัลโหลคุณตากล้อง สามอย่าง แค่นี้ ได้เวลากินครับ ติดฝนไปไหนไม่ได้ฮะ มีผู้ร่วมชะตากรรมอยู่ตรงนี้หนึ่งคน ดูดูเหมือนมีความสุขเลย เย็น ศูนย์หนึ่งครับ ตรงนี้มันปิดกี่ทุ่มครับเนี่ย
สามทุ่มค่ะ
สามทุ่มเนาะ
แต่ว่าสั่งเครื่องดื่มอะไร ได้ สี่ทุ่มครึ่งคุณสูงโทรสั่ง
อ๋อโอเค โอ้บรรยากาศตอนเช้าดี เดี๋ยวไปลองไปเดินสำรวจดูหน่อยเมื่อวานยังไม่ได้สำรวจเลยว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ไปเดินสำรวจกันดีกว่า หลังนั้นก็น่าจะเป็นบ้านพักเหมือนกันนะ ของที่นี่ น่าจะนอนกันได้สิบคนได้ดูแล้ว กิจกรรมอันหนึ่งที่ต้องมาที่ต้องทำเลยครับที่พายเรือครับ เดี๋ยวก่อนจะกลับไปเรามาแวะคาเฟ่ตัวท็อปของแถวนี้กันก่อนนะครับบ้านนอกคอกนา มาดูกันว่ามันเป็นยังไงไม่เคยมานี่มาครั้งแรกเหมือนกันครับไปครับ ลองไปดูอย่างตรงนี้มีสวนเนี่ยลองไปดู สวนผัก ที่นั่งเยอะมาก ลักษณะบ้านนอกคอกนาเหมือนเป็น โฮมสเตย์กับคาเฟ่ ทำเป็นคลองอย่างเงี้ยเนอะ มีน้ำไหลกั้นกันอยู่ดูดิ ตรงนี้เขาก็แบบทำเป็นทางเท้า เดินได้เลยมีที่นั่งกินชมวิวตรงริมคลองด้วย ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นโซนที่พักนะ ถ้าเกิดไม่ได้จองมาก็คงไม่ได้เข้าก็เลยแต่ต้องเฝ้ามองดูอย่างนี้ต่อไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินในคาเฟ่ดีกว่าไป บรรยากาศดีสมคำล่ำลือบ้านนอกคอกนา ตอนนี้ฝนกำลังจะตกด้วย เย็นเลยครับ มีโอกาสวันหลังจะมานอนสักคืนที่นี่ เค้กอัญชันมะพร้าว เดี๋ยวลองดูดิอร่อยไหม กับบรรยากาศแบบนี้ผมว่าไม่ว่ายังไงก็คงอร่อยฮะ หิวแล้วด้วย อืม อร่อยมาก ไม่ผิดหวังครับ น้ำอะไรเนี่ย
โมจิโต้
โมจิโต้ อืม ซ่าๆนะ มีกลิ่นมิ้นท์ เนี่ย
อัญชันมะนาว
มันจัดมะนาว
ต้องคนก่อน
อืมชอบอันนี้มากกว่า เอ๊ะอากาศเย็นๆอย่างนี้นี่ นึกถึงการแคมปิ้งเลย เดี๋ยวทริปต่อไปคงต้องไปแคมปิ้งแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ